เอาตอนสุดท้ายแล้วค่ะเป็นไงบ้างคะพี่เอิร์ธก่อนเลยค่ะ
ก็รู้สึกว่าน่าเสียดายครับ แล้วก็อยากให้มี ตอนมากกว่านี้ <laughs> ทุกคนจะได้ดูกันได้อย่างแบบอิ่มใจ
เออเร็วเหมือนกันนะเว้ย
เร็วมาก เพราะว่าเรา on ใน Disney Plus อาทิตย์ละ2ตอนก็ค่อนข้างจะเร็วหน่อย
นี่ก็ค่ะ
ครับผมก็ดีใจแหละ เพราะว่าแบบสุดท้ายแล้วผลงานที่เราทำมันมาถึงจุดที่แบบจะจบแล้ว แล้วก็เราจะปล่อยตัวละครกลับไปอยู่ในโลกของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจอีกอย่างหนึ่งที่ได้มาดูกับแฟนๆวันนี้ด้วยครับผม
แล้วแต่รู้สึกว่าเอิร์ธกับมิงเนี่ยจะรู้สึกว่าผูกพันกับ ซีรีส์นี้เป็นพิเศษเลยนะเพราะครั้งก่อนคือร้องไห้หนัก
อ๋อใช่ก็จริงๆแล้วผมผูกพันทุกซีรีส์แหละครับ เพราะว่าทุกโอกาสที่ผมได้รับมาผมตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวละครเนี่ยอย่างภูผาหรือว่าตัวละครลุงจิมเองเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมทำการบ้านแทบทุกวันเลยมันเลยเป็นความทรงจำที่ น่าจดจำแล้วก็ได้เราได้เรียนรู้จากตัวละครนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออฟังฝั่งเฟิร์สเข้าต่างบ้างเป็นไงบ้างคะ
ครับ
กระแสที่ผ่านมา จนถึงวันโอ้ยวันสุดท้าย
ดีครับดีใจครับดีใจครับแล้วก็รู้สึกว่ามันแป๊บเดียวเองเนาะผ่านมาแป๊บเดียวเองอ่ะ
ประมาณ4 วีค
เจอกันอีกแล้วไม่อยากให้มันจบเลย
เราเจอกันอีกแล้ว
เราเจอกันอีกแล้วไม่มันดีใจดีใจที่ได้มาเจอกันอีกแต่ว่าแบบมันจบไวครับต้องคิดถึงมากๆแน่ๆครับผม
ใช่ครับก็เหมือนที่เขาตังพูดเลยครับรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปไวครับเพราะว่าเหมือนจำได้ว่า เมื่อไม่นานมานี้เราเพิ่งมาดู EP 1 ไปด้วยกัน แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามาดู EP สุดท้ายไปด้วยกัน ก็อยากให้ทุกคนครับช่วยกันส่งตัวละครทุกตัวกลับไปสู่โลกของเขาอย่างมีความสุขนะครับ
ฟังพี่มาร์คกัน
ครับผมก็ที่เบิร์ดกับข้าวตังบอกว่ามันเร็วไปใช่ไหมครับว่าอยากให้มีต่อแต่ผมรู้สึกว่าแค่นี้ก็เจ็บปวดมากพอแล้วเพราะว่า แต่ละซีรีส์มันแบบ
มาเวชี
มาเวชีเหรอ
มันเจ็บปวดพอแล้วผมดู EP 1เมื่อวานดูของที่ข้าวตังผมแบบโอ้โห
ใจสลาย
แหมะแหมะแหมะผมรู้สึกโอเคพอแล้วแค่นี้เจ็บปวดพอแล้วครับผมรู้สึกว่าก็ดีใจครับที่มันจบ ที่วันนี้พอดีครับ
เฮ้ยแล้วตอนจบจะเจ็บปวดเปล่าวะ
โอ้ย
เฮ้ย
ต้องรอดู ต้องรอดูครับ
โอ้
โยนเลย
โยนเลย
เราจะมาคลอดลูกในตอนจบหรือเปล่าวันนี้
คลอดลูกตอนจบ
วิวยังไงเฉลยหน่อยสิจะคลอดลูกเลยไหม
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้วิวเอาวิวรู้สึกยังไงบ้างวิวรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะที่วันนี้ถึงตอนจบแล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูบทสรุปพร้อมกัน
ครับ
อีกฝั่งนี้บ้าง
ยังไงคะ
หนูอย่าบังเขาลูก บังกันลูก
คู่นี้บ้าง
ครับโค้ชรู้สึกยังไงบ้างครับ
คู่นี้บ้างเป็นยังไงบ้างคะ
ครับมาถึงรู้สึกยังไงกับซีรีส์นี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เราจะจบแล้วเนอะมันไล่ วีคที่แล้ว
ใช่
ตอนจบของ
รู้สึก อย่างที่พี่มิกบอกอยากให้มันมีแบบถึง EP ต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยากไม่อยากให้มันยังไม่อยากให้มันจบอะไรอย่างเงี้ย
ยังอยากร้องไห้อีก
เยอะ
เออ
แต่ว่าผมรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรดีใจที่ได้เป็นตัวแทนเขาเรียกว่าอะไร สื่อได้ตัวแทนเป็นตัวแทนแบบ ถ่ายทอดความรักของ
อีกมุมมองหนึ่ง
ใช่อีกมุม
มุมมองของลีมิงอ่ะมุมมองของลีมิง
อีกมุมมองหนึ่งของผู้พิการทางการได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เป็นความรักที่ผมว่าเป็นความรักที่สวยงามครับ เป็นความรักที่แบบไม่ต้องใช้คำพูดแต่เป็นการกระทำอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบนี้ครับ
เออ ถามเจมีไนน์เพราะว่าอย่างในซีรีส์
ครับ ได้เลยครับ สวัสดีครับ
อย่างในซีรีส์เรื่องนี้ เราต้องรับบทคนที่แบบแบบ ผู้พิการอะเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มันมีเรื่องของ เขาเรียกอะไรโจทย์ของเรื่องของครอบครัวด้วย
ครับ
ต้องเข้าไปอีกอ่ะ
อ๋อต้องเข้าไปอีก
ไม่ได้
มา ได้ไหม
ได้ครับ
ครับ
รู้สึกยังไงพอแบบ
รู้สึก
มันสะท้อนอีกมุมหนึ่งมันไม่ใช่แค่แบบเอ้ยซีรีส์วายที่
ครับรู้สึกดีใจครับที่ได้มารับบทนี้ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ challenge ตัวเองด้วยเป็นบทที่ดีมากๆด้วยครับ แล้วก็ได้สะท้อนสังคมได้สะท้อน ได้เป็นอีกหนึ่งเสียงให้กับผู้ที่เป็นพิการทางการได้ยินครับ ในการเล่นตัวละครฮาร์ปตัวนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับได้ เรียกว่าอะไรถ่ายทอด ความรักอีกแบบหนึ่งที่ยังไม่เคยเห็นขนาดนั้นใน GMMTV ครับก็ดีใจครับ
ซึ่งจากที่เราบอกว่าตัวละครนี้มันค่อนข้างยากสำหรับเราพอวันเนี้ยมันจะจบแล้วอะ
ครับ
เรารู้สึกว่าเราให้คะแนนตัวเองแค่ไหน
ให้คะแนนตัวเองเนี่ยเหรอ ผมรู้สึกผมทำดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันณขณะนั้นครับ ใช่ เพราะว่าผมก็ แบบไม่รู้ว่าคนที่มีการ มี พิการทางด้านเนี้ยรู้สึกยังไงจริง ๆ หรือว่า เขาจะแบบถ่ายทอดออกมายังไงจริง ๆ ผมพยายามที่จะถ่ายทอดไปให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ในความเข้าใจของผม
อ่ะสุดท้ายค่ะ คุณก็ถ่ายทอดเต็มที่เหมือนกันนะเพลงคุณ
เพลง
คุณฟอร์ดขยับมาหน่อยฟอร์ดก็เดินเข้าไป ฟอร์ดเดินเข้ามาลูกเดินเข้ามา
ก็สำหรับผมที่ร้องเพลงพรุ่งนี้นะครับ ก็ ผมก็รู้สึกว่า คือตอนแรกผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเพลงนี้มันจะเป็น way ไหน คือฟังแล้วมันก็ไปได้ทั้ง way เศร้ากับอบอุ่นให้ความหวังครับก็คือแต่พอเราเอาเพลงนี้ไปใส่ในซีรีส์แล้วมันก็สามารถทำให้คนดูแบบอินไปตามนั้นได้ว่า มันให้ความหวังนะอะไรประมาณนี้
พี่ฟอร์ดได้เช็คไหมได้เช็คคนที่เข้ามาคอมเมนต์ไหม
อ๋อผมเช็คผมดูทั้งใน YouTube กับแบบ Twitter ครับ ก็รู้สึกว่าคน
Yeah Twitter baby Twitter
เราก็ไปแซว
ใน Twitter นะครับ Twitter ก็คือ คนก็รู้
เขินเลย
คนก็อินแบบคนก็อินไปกับเพลงด้วย แล้วก็คนก็เหมือนอย่างที่ผมบอกคือแบบไปทั้งสองฝั่งว่าเป็นยังไงบ้างแบบบางคนเขาเศร้าอยู่ฟังแล้วเขาก็จะเศร้าหรือแบบบางคนเขาต้องการความหวังฟังแล้วก็ได้ความหวังผมรู้สึกว่ามันสามารถตีได้หลายแบบครับ
เรานี่มีโชว์มาฝากแฟนๆด้วย
โชว์ปิดท้าย
ครับ
ใช่ผมใช่ไหม
เออใช่
ใช่
โชว์แฟน
ให้ตัวแทนเราจะมีโชว์สับไก่ไหมหรือว่ายังไงจบแล้วเราต้องทำแล้วนะ
เอาสับไก่บนเวทีเลยเหรอฮะ ก็มีแน่นอนครับทุกคนมีครับผมหมายถึงว่าไม่ใช่โชว์สับไก่แต่มีโชว์ของทุกคนแน่นอน โดยเฉพาะน้องฟอร์ดนี่เป็นโชว์เปิด ใช่ เอาเฉลยเลยเหรอ
เฉลยเลยเหรอ
เลยเหรอ
เลย
อุ้ย แล้วแต่ละคนก็มีโชว์ตัวเองเหมือนกัน ก็ทุกคนตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนอย่างเต็มที่ครับ ก็ต้องรอดูนะครับ
อ่ะให้พี่มิกฝากนิดนึงค่ะ ตอนสุดท้ายแล้ว อยากบอกอะไรกับแฟนๆที่เขาติดตามเรามา
ก็อย่างอื่นเลยก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น ผมอยากแก้ข่าวนิดนึง จริง ๆ แล้ว ผมไม่ได้เอาหัวไปโขกโต๊ะเขาผลักกัน
มันทุกคนเชื่อที่ผมพูดไปอ่ะ
เชื่อ ก็คือขอฝากซีรีส์เรื่องนี้นะการพระจันทร์มันไก่ครับผม Moonlight Chicken ก็เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดใครได้ดูอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่เล่ามุมมองเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนรัก แล้วก็จริงๆแล้วมันมีมุมมองในหลายมุมมองมากครับผมก็อยากจะให้ทุกคนมาลองดูกัน เพราะซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ที่ ผมว่าสุดท้ายแล้วมันสอนอะไรใครในหลาย ๆ คนมันเป็นเรื่องของ generation gap แล้วก็มันเป็นเรื่องของความคิดของทุกคนที่มันแตกต่างกันแต่ทุกคนมีมุมมองของตัวเอง ถ้าเกิดเราได้ดูแล้วเราได้คิดตามตัวละครในแต่ละตัวละครเนี่ยเราจะเข้าใจทุกมุมมองของตัวละครครับผมก็อยากจะฝากทุกคนได้ดูนะครับสาธุ
อันนี้
สาธุ
inter fan หน่อยเจมีไนน์
ขอบคุณแฟน
นอกจากแฟนไทยแล้วก็มีแฟนต่างประเทศด้วย
อ๋อโอเค
เดินไปเลย
เดินไปเลยเหรอ
นะมา
มาเลย
มา
ทีนี้
หน่อยสักนิดหน่อย
안녕하세요 เฮ้ย <laughs> Hello, Interfans. Thank you for supporting Moonlight Chicken until the very last episode. We are very happy to be able to have the first fan meet for the first EP of Moonlight Chicken and also the last EP. So thank you for your support, and we're hoping to see all of you guys very soon in the next series or maybe in the next fan meet. Thank you.
ข้าวตังบอกว่าข้าวตังจะแปลประโยคตะกี้ให้เพื่อนตะกี้เขาพูดว่าอะไรแปลให้ฟังหน่อย
สุดยอด
ขอบคุณครับ